ซูชิสายพานจะให้ชิ้นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอว่าร้านน่ารักมากไม่เหมือนสาขาอื่น
ね、かわいいよね。
จะกินยังไงในคำนี้ สุดยอด ดามาดามามาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง
どうもどうも。金、ユー、
กินอยู่ดีนั่นเองนะคะวันนี้กิ๊กกับมิจิเราจะพาทุกคนมากินซูชิสายพานที่เปิดใหม่ที่ฮารันจูกุที่สำคัญร้านนี้น่ารักมาก
はいはい。寿司サイパン。原宿。
นี่ค่ะทุกคนไปที่ร้านกัน บอกแล้วร้านนี้น่ารักและดูทางขึ้น เป็นสีชมพู เพราะว่าร้านนี้อยู่ที่ฮารันจูกุนั่นเองโหน่ารักมากเลย ไปกินซูชิกันดีกว่า ทุกคนเราเข้ามาในร้านแล้วนี่คือร้านซูชิสายพานดูบรรยากาศ ว้าว สุดยอด ทุกคนแล้วนี่มีเคาน์เตอร์ด้วย อันนี้เป็นเคาน์เตอร์นั่งกินซูชิ เห็นวิวฮารันจูกุ โอ้สุดยอด แล้วก็ box นะคะจะเป็นแบบนี้เลยไหนห้องเราไหน
45。
45นี่ค่ะเป็นยังไง เก๋ว่ะ ซูชิสายพาน ไม่เหมือนที่อื่น ปิดประตูได้อีกต่างหาก เฮ้ยดีอ่ะ ดีมากเลยอ่ะ ปิดประตู เฮ้ย นี่โต๊ะเราเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนและนี่คือร้านซูชิสายพานที่อยู่ในฮารันจูกุ สังเกตได้ว่าร้านน่ารักมาก ไม่เหมือนสาขาอื่น
ね、かわいいよね。うん。
น่ารักมากจริงๆ ตั้งแต่ทางเข้ามามีไฟวิบวับอะไรอย่างนี้ด้วยนะ และที่สำคัญก็คือมีทั้งเคาน์เตอร์ และก็มีทั้งโต๊ะเป็นห้องแบบนี้เลย แต่มากไปกว่านั้นก็คือเขามีเมนูพิเศษเฉพาะฮารันจูกุด้วย
原宿。
เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ตอนนี้สั่งอาหารก่อน
ね。
โอ้ทุกคนดูซูชิสายพาน ข้อดีคือที่นี่นะคะ เป็นเมนูเนี่ยเป็น iPad แต่ดีตรงที่มีรูปภาพด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นสามารถที่จะสั่งได้ง่ายๆเลยตัวนี้คือข้อดีมากเลยนะ
そうそうそう。ก็มีภาษาอังกฤษด้วยนะ
ใช่และมีภาษาอังกฤษด้วย เพราะอาหารมาแล้วก็จะไหลมาข้างบนแบบนี้เหมือนกันนั่นเองนะคะ นี่ค่ะทุกคนเลยนี่คืออาหารของเราทั้งหมดเลย ทุกจานเนี่ยที่ทุกคนเห็นเนี่ยราคา 132 เยนนั่นเอง ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 40 บาท
48
ใช่ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 40 บาท เป็นเพราะว่าร้านซูชิสายพานเนี่ย ถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ค่าเช่าที่เขาถูกใช่ป่ะเขาขาย100 เยนได้ แต่พอมาอยู่ในโตเกียวโอซาก้าอยู่ในเมืองหลวงเมืองใหญ่ๆเนี่ย จะราคาแบบนี้ ตีว่า 40 บาทนั่นเองนะคะ แล้วดู ว้าว ซูชิสายพาน กินเลย แซลมอนสดมาก
โอ้
ใครมาเที่ยวฮาราจูกุอะไรเงี้ย ร้านนี้ดีเลยนะ
ดีเนาะ
อยู่ที่ชั้น 4 นั่นเองทุกคน แล้วแบบบรรยากาศดีมากอ่ะ ร้านนี้นะคะทุกคนนอกจากที่จะเป็น box แบบนี้แล้วใช่ป่ะ พอเปิดเข้ามาปุ๊บเอ้าแล้วพวกซอสโชยุอยู่ที่ไหนนี่จ้า ตรงโต๊ะเปิดฝามาปุ๊บเขาจะซ่อนไว้อยู่ข้างล่างคือเรียบร้อยมากเลยนะเก็บไว้ได้ดีมาก แล้วดูดิเขาจะมีซูชิแบบหมุนๆมาอย่างงี้ด้วยแต่ว่าแนะนำให้กดผ่านหน้าจอเลยเราจะได้กินของสดๆเขาจะทำให้เราแบบใหม่ๆแล้วก็มาเสิร์ฟให้เราถึงที่นั่นเอง ไปกินต่อ โอ้ยนี่ทุกคนอิคุระ
โอ้ยくらอันนี้ก็132เยน40 บาทโอ้ถูกมาก
40 บาท ถูกมากเลยนะไม่ได้มา2 ชิ้นด้วยทุกคน
ถูกมาก いくらいくらไข่ปลาซอส
เป็นไงรสชาติเป็นยังไงบ้างเมจิ
อร่อยแน่นอน
อร่อยเนาะ
ไม่ใช่ไหม
คือ Kurasushi เนี่ยเขาดังอยู่แล้ว
อืม
มีทั่วญี่ปุ่นนั่นเองนะคะแต่ว่าสาขานี้นี่คือแบบแปลกใหม่
อืม
ของมาแล้ว
ทำ
เฮ้ยมีเทมปุระ เอบิเต็งก็มา
เทมปุระก็มี
นี่ทุกคน อันนี้คือเอบิเต็งนะคะหรือว่าเป็นเทมปุระกุ้ง อันนี้ก็ราคา40 บาท
เนี่ย40 บาท
ถูกมากนะเป็นกุ้งตัวใหญ่2ตัวเลยอะเสร็จแล้วทุกคนกินคู่กับนี่เลยจ้าซอสหวาน
ถูกมากนะ โอ้ ซอสหวานจำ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 โอ
ช่ำๆช่ำๆ
้
ใส่ไปช่ำๆอันนี้กิ๊กชอบมากเลยนะ
ชอบมากนะ
เมนูนี้นะเด็กกินได้ด้วยเมนูนี้เด็กกินได้จะถูกเนาะ
ถูกเนาะ
อันนี้ถือว่าถูกมาก
อันนี้40 บาทเองนะ
เฮ้ยกินกุ้งก่อน
อืม
ร้อนๆเลย
เนาะ熱々だよね
ร้อนๆ
たくさんのこと
ใช่
ก็อร่อย นี่ก็ อร่อย
คือต้องบอกก่อนว่าสาขานี้เนี่ยเพิ่งเปิดเมื่อประมาณสิ้นปีที่แล้วนี่เองประมาณเดือนธันวาแต่คราวนี้เนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์แบบว่าเฮ้ยตอนนี้มาเปิดฮาราจูกุใช่ไหม ร้านก็เลยจะสวยมีสีสันอะไรอย่างงี้ด้วย
สวยแล้วก็น่ารักน่ารักかわいい
ดูเป็นแนวน่ารักตั้งแต่บันไดทางเลื่อนที่ขึ้นมาก็คือแบบเป็นป้ายสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย น่ารักเนาะ <laughs> โห
かわいいよね。
ของที่นี่มีให้เลือกเยอะมากแล้วทุกคนดูนี่
โอ้
ปูนั่นเองนี่คือเนื้อปูนะคะมาเป็นแบบซูชิแบบนี้เลยอันนี้ก็ราคาเพียงแค่40 บาทเหมือนกัน โห จริงๆเขาให้ไส้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
ね、เยอะนะ
Kurasushi เนี่ยแต่กิ๊กชอบ Kurasushi ตรงที่ตอนที่ไปสาขาที่อาซากุสะอันนั้นจะเป็นแบบแนวสไตล์ญี่ปุ่นแต่พอเขามาเปิดที่ฮาราจูกุก็สไตล์เป็นแบบคาวาอิอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
浅草。
เขาไม่หลุดคอนเซปต์จากสถานที่นั้น เนื้อปูอร่อย เยอะมากเยอะมาก
นี่ทุกคนเห็นไหมมีเมนูหลากหลายมากเลยนะคะ ไข่ตุ๋นของทอดราเมงก็คือมีทุกอย่างเลยเนี่ยของกินเล่นแบบนี้ ก็มีเช่นเดียวกันพวกเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะกินได้หรือว่าผู้ใหญ่จะกินเล่นก็ได้เช่นเดียวกัน
นี่ทุกคนแล้วดูเมนูนี้ โหเขาให้มาแบบแน่นมากเลยนะ มีทั้งไข่มีทั้งปลาจานนี้40 บาท หิวกันละสิหิวกันละสิ อืม อร่อย
อร่อย
อร่อย เป็นไงพี่จีอร่อยปะ
อร่อยจัง
ทุกคนดูนี่ผลงานของเรา แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้แต่นะ สั่งมาต่ออีกแล้ว ทุกคนดูแซลมอนจานนี้คือแบบ มันดูขึ้นเงาแบบหูเป็นน้ำมันดูน้ำมันเยิ้มลงมาแล้วเนี่ย
แซลมอนน้ำมันเยอะ
แล้วดูนี่จ้าอูนิก็มี
นี่ก็ 40 บาท
อูนิ อันนี้ก็40 บาทนะ อันนี้เป็นโฮตาเตะปะ
そうホタテの
โฮตาเตะ
ชิ้นเล็กๆนะ
อ๋อชิ้นเล็กๆมีรสชาติแล้วเหรอ
มีเมนไต มีรสชาติเมนไต
อ๋อเขาผสมกับเมนไตโกะนะคะทุกคนแล้วดูดิอุ้ยน่ากินทั้งนั้น
น่ากินน่ากินเมนไตดีกว่า
ไปกันแล้วจ้ากินเลย แล้วของก็มาอีกแล้วเราสั่งไม่หยุดสั่งไม่หยุดนี่ปลาหมึกกับเมนไตโกะอันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยนะ
เนาะอันนี้นี่คือจานที่2แล้วนะ
จานที่สอง
<laughs> ถูกด้วยเอ้ยเป็น
limited
limited ของที่นี่เหรอ
เฉพาะตอนนี้
อ๋อเหรอเออ
อร่อยเนาะ
อร่อยนี่อร่อยนี่อร่อย นี่ทุกคนและนี่คือซูชิสายพานนะคะแล้วทุกคนดูกุ้ง ใหญ่
ใหญ่มากจริงๆ
มา ก
สุดยอด
สุดยอดซูชิสายพานจะให้ชิ้นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ตายแล้วซูชิสายพานทุกคนดู ดูกุ้ง กุ้งใหญ่มาก ดูดิ จะกินยังไงในคำนี้ สุดยอดคือกุ้งอะใหญ่กว่าข้าวเยอะมากเลยนะ
ね。
โหกินไงวะ กินลำบากอะกินลำบาก <laughs> รู้สึกกินลำบากอะมันใหญ่มาก
ไม่ถึงข้าวเลยเจอแต่กุ้ง
นี่ทุกคนและนี่คือผลงานที่เรากิน ในวันนี้เราสองคนบอกแล้วเราเป็นคนที่กินไม่เยอะตรงไหน ตรงไหนไม่เยอะโอ้โหกี่จานเนี่ยทุกคนนับไหวหรือเปล่าแต่ไม่หมดจานนี้สามารถเอาไปเล่นเกมจากกระป๋องได้อันนี้เด็กๆชอบวิธีการทำก็ง่ายๆเอาดู นี่จ้ะใส่ลงไปเลยใส่ลงไปแบบนี้
1 2 3ต้อง5จานนะ4แล้วก็จานที่5นี่
พอครบ5จานปุ๊บหลังจากนั้นดูที่หน้าจอ
อันตรายนะ
เราจะได้หรือไม่ เฮ้ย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  ขอสักหนึ่งรางวัล ฮาสุเร่ แมว อดนั่นเองนะคะแบบนี้คืออดเพราะฉะนั้นเราจะต้องกินเยอะๆเพื่อให้เราชนะ เล่นต่อ
แพ้หลายรอบเลยว่ะไม่ชนะสักทีดู2
ไม่ยอมจะชนะ
あ、違う。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย
มันต้องเล่นกี่รอบวะมันถึงจะชนะมันต้องเล่นกี่รอบมันถึงจะชนะเนี่ย
สามรอบสี่รอบ
นี่เราไป3 รอบแล้วนะนี่รอบ4
รอบสี่
รอบสี่ เรามาดูดิว่ากี่รอบจะชนะ
โอ้คนนั้นมาแล้ว
โคนันมาแล้วจ้า โคนันเอาซูชิมาด้วยโหไกลมากเลยนะโคนันน่าจะล่วงว่ะ เอานกมาแดกก่อน
หืม
เอ๊ะแต่ว่า โอ้โห
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อาตาลี มาข้างบนข้างบน แสดงว่าสี่รอบได้รอบหนึ่งนะมาแล้วอุ้ยตกใจ นึกว่าจะกระเด็นออกมา นี่นั่นเองนะคะประมาณเท่าที่กิ๊กทดลอง4รอบประมาณ20จานถึงจะได้1อันเพราะฉะนั้น พอสมมติถ้ากินแล้วนับแล้ว18กินเพิ่มอีก2จาน <laughs> แต่ว่าทุกคนอย่างที่บอกไปว่าซูชิสายพานสาขาฮาราจูกุเขามีเมนูพิเศษคือถ้าพูดถึงฮาราจูกุอ่ะก็จะต้องคิดถึง เค
เบ
ฟนั่นเองนะคะรวมถึงสาขานี้ดู เขามีเคฟด้วยแล้วดูเมนูเป็นสีชมพูน่ารักมาก
น่ารักเนาะ
วิธีการคือเราจะต้องสั่งผ่าน iPad เสร็จแล้วเราจะต้องไปรับที่เคาน์เตอร์เดี๋ยวสั่งแล้วไปรับพร้อมกัน
โอเค
เดี๋ยวเครปอันไหนวะ
เครปอันนี้แล้วก็สั่งไหนดีอันนี้ไหม อันนี้นะคะคืออิจิโกะครีมก็คือสตรอเบอรี่ครีมหนึ่งอันขวดสีแดง นี่จ้าพี่แล้วดูแบบเมนูเขาแบบเป็นสีชมพู
ไปทุกคนไปเอาเครปกันไปดูว่าร้านซูชิสายพานขายเครปหน้าตาจะเป็นยังไง
I'm going in, so wish me good luck.
ว้าวนี่ทุกคนและนี่คือเครปของเราดูดิ เฮ้ยน่ากินมากแล้วเฮ้ยทำไมแป้งเป็นสีชมพูด้วยอ่ะ
น่ารักใช่ น่ารักเนาะข้างในเป็นสีม่วง
อ๋อข้างในเป็นสีเหลืองอ๋อนี่คือเขาทำเป็นเครื่อง automatic แบบนี้เลย สุดยอดดูนี่ไปกลับไปที่โต๊ะก่อน คือร้านโคตรน่ารักเลยอ่ะ คือถ้าใครมาฮาราจูกุก็ต้องกินเคฟเพราะว่าเคฟฮาราจูกุนี่คือดังมาก
เนี่ยดัมมา
คราวนี้ซูชิสายพานสาขานี้ก็เลยขายเคฟแต่มีความแปลกตรงที่ว่านี่ ข้างบนเนี่ยจะเป็นสีชมพูส่วนข้างล่างอาจจะเป็นสีเหลืองแล้วคือไส้แบบแน่นมากอันเนี้ยและอันนี้นะคะถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ110 บาทนั่นเองทุกคนแล้วดูดิ เฮ้ยน่ากินมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มชิมก่อน
Won't you pour me another? I'm going in, so wish me good luck.
ไม่เคยกินแป้งอะไรแบบนี้ แป้งจะมีความกรอบนิดๆแล้วก็นุ่มอ่ะอยู่รวมอยู่กันด้วยกันอ่ะ
อืม
แปลกมาก แล้วคืออันนี้ เหมือนมีครีมกับคัสตาร์ดนะสองอย่าง
อ๋อ そうやね。うん。
อร่อยเฮ้ยทุกคนอยากให้กินมากแล้วนี่สีเหลืองคืออะไรวะ
ใช่มีรสชาติหรือเปล่า
ไม่แน่ใจอ่ะโอ้โหถ้ากินอันนี้นี่คือลำบากนะ
No.
I've been dreaming about a life.
มิจินี่คือสายของหวาน
อร่อยเนาะ
อร่อยไหม
กรอบๆนิดหน่อยแต่เป็นบางมาก
ใช่มีความกรอบนิดหน่อย ใช่มิจิ อะไรติดปากอ่ะ เหมือนเด็กเลย
อร่อย ถ้ามาที่นี่ ต้องกินนะครับแนะนำสตรอเบอรี่อร่อยจริง
เป็นซูชิสายพานที่เรียกได้ว่า มีทั้งซูชิเครื่องแน่นราคาถูกและก็มีเครปอร่อยๆให้กินด้วยใครมาเที่ยวฮาราจูกุ คลิกแนะนำร้านนี้เลย
Gotta put on my favorite song. I need a boost. Let's turn up the love, turn up the love, because it's on.